สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเรากลับมาเจอกันกับเรื่องราวดีๆในทุกๆวันพุธแบบนี้นะครับกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับอีทครับ คุณผู้ชมครับสุภาษิตชีวิตงามเราก็มีเรื่องราวต่างๆมานำเสนอกันนะฮะเราเชื่อว่าหลายๆคำพูดหลายๆเรื่องราวเนี่ยนะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับวันนี้ครับอย่าอะไรกับชีวิตมากไป อย่าอะไรกับชีวิตมากไปเพราะสุดท้ายเราต้องจากโลกนี้กัน
ก็คือแปลว่าเราเนี่ยอย่าไปจริงจังกับชีวิตจนกระทั่งทำให้เป็นทุกข์นะครับ
เป็นทุกข์ใช่ครับ
เรายึดหลักว่าอะไรทำได้ก็ทำให้สุดความสามารถ
ครับ
อะไรที่เราควบคุมไม่ได้และไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้
อืม ครับ
เราก็ต้องเรียนรู้จักคำว่าปลง
ปลงนะ
หรือคำว่าปล่อยวาง
ครับ
นะคะ
อืม
คำพูดที่คนเขาด่าเขาว่าเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ไปรับเอามามันก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์
อืม
นะคะ
ครับ
ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้
ครับ
แล้วเราไม่ไปเสียเวลาแก้มัน เราก็ไม่เป็นทุกข์
อืม
คนที่เราคบแล้วเราไม่สบายใจ เราเดินหนีออกมาซะ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวด้วยต่างคนต่างอยู่เราก็ไม่เป็นทุกข์
ไม่เป็นทุกข์
นะคะ
ครับ
ปัญหาต่างๆเราพยายามจะแก้สุดความสามารถเต็มศักยภาพ แต่เมื่อมันแก้ไม่ได้เราปรงซะเราก็ไม่เป็นทุกข์
อืม
แต่คนที่จะต้องทำอะไรให้สมบูรณ์พูนพร้อมปัญหามีต้องแก้ให้ได้ทุกอย่าง
อานั่นน่ะสิครับ ครับ ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีชีวิตที่เป็นทุกข์ เป็นชีวิตที่ปล่อยวางไม่เป็นเป็นชีวิตที่มีแต่ความหนัก นะคะ
ครับ
อะไรที่มันหนักเราวางซะมันก็หายหนัก แต่อะไรที่มันหนักแต่เราก็ยังฝืนแบกมันอยู่อย่างนั้นมันก็จะหนักเรื่อยไป
ครับ
นั่นแหละที่ก็เรียกว่าคนจริงจังกับชีวิตมากไปชีวิตก็เป็นทุกข์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยควรจะอยู่ในทุกวันทุกวัน
ครับ
อย่างคนที่มีความสุข
อืม
อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์แก้ได้แก้แก้ไม่ได้หนีหนีไม่ได้ปลง
อืม ครับเนาะ
แก้หนีปลง
หนีปลง
นะครับ
อะไรจะเกิด
อะไรแก้ได้แก้ซะ
อืม
อะไรที่แก้ไม่ได้หนีซะ
อะไรจะเกิดก็เกิดครับ อืม
แต่มันจำเป็นต้องอยู่หนีไม่ได้ปลงซะ
อา
แค่นั้นล่ะค่ะ
ครับผม
ความทุกข์จะไม่มาเบียดเบียนเราเลยค่ะ
อืมนี่ไงนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันหนักก็จงวางไว้นะครับเพราะว่าตายไปก็แบกไปไม่ได้อยู่ดีนะครับนะครับก็
ถูกต้องค่ะ
สัจธรรมของชีวิตมนุษย์นะครับมันก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะอะไรที่ผ่านไปได้ก็ผ่านไปนะครับ จริงใจก่อนใคร ไม่จริงใจก่อนใครไม่ดีด้วยก็ค่อยถอยออกมาอย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรา
ถูกต้อง อือหือ
ครับ
คือเวลาเราคบกับคนเนี่ยเราต้องจริงใจ
ครับ
แต่เราต้องคบคนอย่างคนที่ฉลาด ถ้าเราเจอใครที่ไม่จริงใจกับเรา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เรานั้นต้องหวาดระแวง
อ๋อ
อยู่กับเขาคบกับเขาต้องระแวงระวังตลอดเวลา
ครับ
อย่าเลยค่ะ เพราะว่าคนเรานั้นเนี่ยถ้าต้องเสียเวลากับการที่ต้องมานั่งคิดกลยุทธ์ในการจะต่อสู้กับความไม่ดีของคนที่เราต้องหวาดระแวงมันก็เป็นทุกข์
อืม
เพราะฉะนั้น ผัวเมียอยู่ด้วยกัน
ครับ
จงอยู่ด้วยกันอย่างความไม่ระแวง
อืม
เมื่อต้องอยู่ด้วยความระแวงก็แปลว่ามันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ
เช่นเดียวกันกับการคบกับเพื่อน
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนที่ไม่จริงใจกับเราที่เรานั้นจริงใจกับเขาก่อน
อา นั่นสิครับ ครับ
มันทำให้คำพูดคำจาและการกระทำของเขา มันทำให้เราต้องหวาดระแวง แล้วเราจะรู้ได้เมื่อไหร่ล่ะว่า สิ่งที่เรา ไม่ระวังนั้นมันอาจจะมาทำร้ายเราได้
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามเราคบกับใครแล้วต้องหวาดระแวงหนีออกมาเถอะค่ะ
นะครับนะฮะ
เช่นเดียวกับการที่เราจ้างคนมาทำงาน ถ้าเราสามารถสบายใจกับการทำงานของเขาได้
ครับ
เราก็จ้างเขาต่อไป
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีความรู้สึกว่าคนงานคนนี้ไม่น่าไว้ใจ ไม่ว่าเราจะมอบหมายงานอะไรให้เขาจะไม่ซื่อสัตย์เขาจะไม่สุจริตเขาจะไม่ตั้งใจ
ครับ
มันทำให้เราต้องระวังระแวงกับพฤติกรรมเขาตลอดเวลา ถึงเวลานั้นเราต้องคุยกับเขาแหละ ว่าเขาพร้อมจะปรับตัวที่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตให้เราไว้วางใจได้โดยไม่มีความระแวงไหม
อืม
แล้วเราก็ต้องเตือนเขาว่า ถ้าเขาทำอะไรให้เราระแวงอีกเราจะพูดให้เขาฟังว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ยทำให้เราระแวงแล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีกสัก3 ครั้ง เราคงต้องขอให้คุณลาออก
อืมนะครับ
หรือไม่งั้นถ้าเราเองไม่กลัวจะเสียเงินชดเชยเราก็เชิญให้ออกแล้วก็ยอมจ่ายค่าชดเชย บางทีค่าชดเชย3 เดือน6 เดือนที่เราต้องเสียให้กับคนที่เราต้องอยู่ด้วยความระแวงนั้นมันคุ้มกว่าการที่เราไม่อยากจะเสียแล้วก็อยู่กับเขาต่อไปแล้วก็ระแวงต่อไปแล้วไม่สบายใจต่อไปเป็นทุกข์ต่อไปเพื่ออะไร
อืม นี่แหละนะครับนะฮะก็ถ้าเราให้ความจริงใจใครไปแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าใครไม่จริงใจกับเราเราก็ถอยออกมานะครับนะอย่าไปฝืนนั่นเองนะครับอย่าคิดแทนคนอื่นให้ปวดหัวครับพี่อีทครับ
ใช่ คือเรื่องของใครก็เรื่องของมัน
ครับ
เขาแก้ปัญหาอะไร ถ้าเขาไม่ถามเราไม่ต้องเข้าไปเผือก
อืม
คือเราจะให้ความคิดเห็นอะไรกับใครช่วยใครแก้ปัญหา
ครับ ครับ
มันต้องให้เขาเป็นคนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอ แต่เราเข้าไปจุ้นจ้านเขาอาจจะมองว่าเรานั้นเนี่ย ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเขาก็ได้
โอ้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะแบบนั้นนะ
ถึงแม้เราจะเป็นคนปรารถนาดีอยากจะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แต่เราควรจะเรียนรู้ด้วยว่าเขาเองต้องการให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
เพราะเรื่องบางเรื่องเขาก็อยากจะแก้ด้วยตัวเองเรื่องบางเรื่องนั้นเขาก็ไม่อยากให้ใครมานั่งรับรู้รายละเอียด
ครับ
พี่เคยเจอนะ
<coughs> ครับเป็นไงครับ
ตอนสมัยพี่เรียนอยู่เมืองนอกเนี่ย เดินจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านประตูที่กั้นอยู่
อืม
พี่ก็เปิดไปแล้วพี่เห็นแล้ว
ครับ
มีคนเข็นรถเข็นเนี่ย
อา
อยู่ข้างหลังเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอพี่เปิดประตูเดินผ่านไปแล้วพี่ก็เปิดประตูค้างไว้
อาเพื่อให้รถ
เพื่อให้เขาจะออกได้ง่าย
เข็นรถเข็นออกมาได้
เขาด่าเลยค่ะ
อ้าวทำไมอะ
ไม่ต้องมาช่วยฉัน
เออ
ไม่ต้องมาสงสารไม่ต้องมาเวทนาฉันฉันทำของฉันเองได้
อ๋อ
คือบางคนเขาก็มีความรู้สึกไม่อยากให้ใครมาสมเพชเวทนาเขา
อา
ว่าเขาเป็นคนพิการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาดูแลตัวเขาเองได้เขาซื้อรถเข็นที่เป็นรถเข็นไฟฟ้า
อื ม อือฮึ
ที่เขาเข็นตัวเขาเอง
อ๋อมันขยับเองได้
เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าเมื่อมาถึงประตูตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถผลักประตูเองได้แล้วเขาจะรู้สึกภูมิใจ ที่ว่าเขายังดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครแต่ไอ้เราก็มีน้ำใจไม่เข้าเรื่อง
อืม อืมนี่ไง ครับ เนาะ
ใช่ไหมคะเราก็เห็นว่า
แล้วก็จิตใจดีไงก็ช่วยกันอย่างงี้
แล้วมีเพื่อนพี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์
ครับ
ก็มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งเขาก็มานั่งพักอยู่ที่ฟุตบาท
อา ครับ
ตรงริมกำแพง
ครับ
ที่ท่าพระจันทร์ เพื่อนพี่เดินไป
อา
ก็นึกว่าเป็นขอทาน
อ๋อ
เพราะแกกำลังนั่งตำหมากกินอยู่มั้งมีเชี่ยนหมากตรงนั้น
ครับๆ
เพื่อนพี่ก็หยิบเหรียญมาแล้วก็หยอดเข้าไปในเชี่ยนหมากแก
อะฮะ
แกคว้ามาแล้วแกขว้าง
ว่าง Oh my god ครับ
แกขว้าง
เออ
กูไม่ใช่ขอทาน
อา <laughs> แล้วคุณยายมานั่งทำอะไรครับเนี่ย
แต่ไปนั่งแกนั่งพักกันไงคนแก่
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็คนแก่เขาก็ไม่ต้องระมัดระวังมารยาทอะไรเหนื่อยตรงไหนก็นั่งตรงนั้น
ครับ อาๆครับๆอืมนะครับ
แกก็นั่งตรงนั้นโดนขว้างเลยค่ะ
โดนขว้างนี่ไง
ยันมีน้ำใจกับคนต้องระวังกันนะ
นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมากับสุภาษิตชีวิตงามครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
I'm unstoppable. You cannot handle me. You never get to me. You never get to me.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาเข้าสู่ช่วงที่2นะครับเรามาต่อกันนะครับเมื่อสักครู่นี้มันก็เป็นเรื่องใกล้ๆกันก็คือช่วยคนเท่าที่ช่วยไหว
ค่ะ
นะฮะถัดไปครับอย่าคาดหวังความสุขจากคนอื่น
โอ้โหอันนี้พี่เพิ่งโพสต์ไป
ฮะ โอ้โฮครับ
ใน Facebook
ครับ
คนเราเนี่ยถ้าจะมีความสุขต้องสุขจากการกระทำของตัวเอง
จากตัวเราเองนะ
อย่าไปฝากความสุขไว้กับการกระทำของคนอื่น
ครับ
เพราะเราไม่อาจจะไปบังคับใครให้เขาทำตามที่เราอยากให้เขาทำแล้วเมื่อเขาไม่ทำเราก็จะเสียใจแล้วเราก็จะเป็นทุกข์
อืม ครับ อืม
อย่างเช่นบางคนคาดหวังว่า
ครับ
เมื่อถึงวันเกิดจะต้องมีคนอวยพรวันเกิด
อืม
นะ
ครับ
ถ้าหากว่ามากไปกว่าอวยพรก็คืออยากได้ของขวัญ
อาใช่ครับ
พอเขาไม่อวยพรพอเขาไม่ให้ของขวัญ
อืม
ทุกข์
คิดอีกหลายอย่างเลย
บางคนวันวาเลนไทน์
ครับ
ก็คาดหวังว่ามีคนบางคน
อืม
จะต้องส่งคำว่า Happy Valentine
อาต้องส่งมา
หรืออาจจะมีกุหลาบมาให้
ครับ
และปรากฏกุหลาบไม่มา
อืม
แล้วก็คำว่า Happy Valentine ไม่มา
อา
ทุกข์ไหม
ทุกข์
บางคนพอถึงวันปีใหม่ นั่งรอคอยเขาดาว แล้วก็ดูซิว่าเมื่อถึงเขาดาว จะมีคำว่า Happy New Year หรือว่าสวัสดีปีใหม่มาจากใครบางคนหรือไม่
มาไหม ครับ อืม
นะครับ บางคนก็คาดหวังว่า ถ้าเกิด จัดงานคนคนนั้นจะต้องมา ถ้าไม่มาตัวเองก็เป็นทุกข์
อืม
หรือบางคนอยากจะไปช้อปปิ้งแล้วถ้าชวนใครบางคนก็คาดหวังว่าเขาจะไปด้วย
จะไปด้วย
จะไปดูหนังก็ไปชวนเขาแล้วคาดหวังว่าเขาจะไปดูด้วยแล้วถ้าเขาไม่ไปขึ้นมาล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือมนุษย์เรา
อืม
จงฝากความสุขไว้ กับการกระทำของตนเองที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
อืม
โดยไม่ต้องไปฝากความสุขเอาไว้กับพฤติกรรมของใครอย่างใดทั้งสิ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปฝากเอาไว้กับพฤติกรรมของคนอื่นแล้วเขาคนนั้นไม่ทำ ตามที่เรา คาดหวัง มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เราก็ ใช่ความสุขที่เราตั้งไว้มันก็ไม่ได้ไงต้องระวังระวังอย่าไป
อันนี้ต้องระวังนะ พี่จะบอกให้ว่าเมื่อก่อนพี่เป็น
อืม ครับ
คาดหวังนู่นนี่นั่นคาดหวังคำว่า Happy New Year Happy Valentine คาดหวังของขวัญวันปีใหม่คาดหวังคำว่า
อืม
Happy New Year
พอเราได้แล้วเราก็จะมีความสุขมีอะไรอย่างงี้ที่เราคาดหวังไว้ครับ
ใช่ แต่ตอนนี้พี่เรียนรู้แล้วว่า
อืม
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มองเหมือนเราอย่างเช่นบางคน เขาเองยังไม่เคยฉลองวันเกิดตัวเขาเองเลย แล้วเราจะไปคาดหวังอะไรให้เขามาเห็นความสำคัญของวันเกิดของเรา
อา อา
วันเกิดเขาเขายังไม่เห็นความสำคัญอะไรเลย
ยังไม่ทำ ครับ
หรือบางที เขาเป็นคนไม่เห็นความสำคัญของวันวาเลนไทน์
อืม
แต่เรานั้นไปเห็น
อืม
เมื่อเราเห็นความสำคัญเราก็หวังว่าจะมีกุหลาบจะมีคำว่า
เราคาดหวัง
Happy Valentine แต่เขาไม่เคยให้ความสนใจกับวาเลนไทน์
ครับ อา เราก็เลยคาดหวังแล้วความสุขมันก็จะได้จากแบบนั้น
แล้ว เราก็ไม่ได้คำว่า
ไม่ได้
Happy Valentine จากเขา
อาเราก็ทุกข์
แล้วเราก็จะเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
งั้นคนเรามุมมองไม่เหมือนกันเติบโตมาไม่เหมือนกันค่านิยมไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ใช่
จงอย่าฝากความสุขของเราไว้กับพฤติกรรมของคนอื่น
อืม
อย่างตอนนี้นะบอกได้เลยสำหรับเสรีวงษ์มณฑานะคะ ถ้าตราบใด ยังมีซีรีส์ให้ดูใครจะมาใครจะไม่มาใครจะทำอะไรไม่ทำอะไรคุณดูซีรีส์ค่ะ
อา ซีรีส์จีนนะซีรีส์อะไรนะเกาหลีนะ
เกาหลีบ้างจีนบ้างอะไรบ้างนะมันก็ทำให้เราเนี่ย
อา <laughs> มีความสุข ครับ
ไม่ต้องพึ่งพาใคร
อืม
ถ้าตราบใดอินเทอร์เน็ตใช้ได้ไฟฟ้าไม่ล่ม
อา ครับ มีความสุข
ก็มีความสุขของเราไป
ครับนะฮะ
มันเป็นการทำอะไรคนเดียวนะครับแต่สิ่งหนึ่งพี่ยังแก้ไขไม่ได้ตอนนี้ก็คือ
โอ้ คือ
ไปช้อปปิ้งคนเดียวไม่เป็น
อ๋อครับ
นะคะ
ครับ
ไปดูหนังนอกบ้านคนเดียวไม่เป็น
อืม
ไปกินข้าวอร่อยอร่อยที่ตัวเองรู้แต่ถ้าไม่มีคนไปด้วยก็ไปไม่เป็น
อา
อันนี้ยังเป็นสิ่งที่พี่ต้องแก้ก๊อปปี้
อืม ครับ
ถ้าพี่แก้ได้
<clears throat>
จะทำให้พี่มีความสุขมากกว่านี้
อืม
คือไม่ต้องไปคาดหวังว่าวันนี้อยากจะชวนคนนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
ครับ
วันนี้อยากจะชวนคนนี้ไปห้างนั้นห้างนี้เพราะตอนนี้กำลังมีลดราคา
อืม
มันจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
อืม
คือพอเรารู้ปั๊บว่าเขามีการลดราคาที่ห้างนี้ไปเลย
อาไป
ไปเลยใครไม่ไปด้วยไม่เป็นไรเราจะไปซื้อเรา
ซื้อเอง อาครับ
ตอนนี้นะร้านอาหารที่อร่อยกำลังมีโปรโมชั่น
อืม
อยากกินชอบร้านนี้ไปเลย
อืม
อันนี้ก็พี่ที่พี่ยังทำไม่ได้
ครับ
พี่ยังคาดหวังว่าจะมีคนไปกินเป็นเพื่อนจะมีคนไปช็อปเป็นเพื่อน
ครับ อืม
จะมีคนไปดูหนังนอกบ้านเป็นเพื่อนแต่เรื่องอันหลังเนี่ยเขายังชวนหน่อยเพราะตอนนี้พี่ไม่ดูหนังนอกบ้านแล้ว
ครับ อา
ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องไปชวนใครแต่เรื่องการช็อปหรือการไปกินยังมีอยู่
ดูซีรีส์ได้นะ ครับ การช็อปการกินนะ ครับ
นะแต่บางทีถ้าเราอยากจะไปกินแต่เขาไม่อยากไปด้วยเอาละสิ
ครับ
ไม่ได้ไป
<chuckles>
อยากจะไปช้อปปิ้งไม่มีใครไปช็อปด้วยก็ไม่ได้ช็อป
เราก็คาดหวัง ครับ ครับ อืม
เวลาเขามีลดราคามีของดีๆขายก็ไม่มีโอกาสได้ไปซื้อ
ครับ
นะ
นี่ไงนะครับนะฮะอะ ถัดไปครับอย่ายัดเยียดความเป็นตัวเองให้ใครนอกจากมันน่าเบื่อแล้วยังดูไร้ค่า
คือเราเป็นตัวตัวเราเองแต่เขาไม่รับ มันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาไม่รับ
ครับ
เราจะไปเรียกร้องว่าให้เขามารับความเป็นตัวเรา
อืม
ถ้าเรารักคนนั้นชอบคนนั้นจริงๆเราลองเรียนรู้สิว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
เราพอจะปรับตัวเราเองเพื่อทำให้เขารักเราได้ไหม
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราปรับตัวของเราไม่ได้
ครับ
แล้วเขาก็ไม่พอใจที่เราเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็แปลว่าเขาคนนั้นไม่ใช่สำหรับเรา ดังนั้นเมื่อเขาไม่ใช่สำหรับเรา
อืม ครับ
ก็อย่าไปฝืนใจเขาที่จะทำให้เขานั้นเนี่ยมองเราเป็นสเปคเขา เขาเป็นสเปคเราแต่เราไม่เป็นสเปคเขามันไปด้วยกันไม่ได้หรอก
อืม
มันต้องต่างคนต่างเป็นสเปคซึ่งกันและกัน
ครับผม
เขามองเราแล้วเขามองว่าเราใช่ เราก็มองเขาและเรามองว่าเขาใช่
ครับ
เมื่อต่างคนต่างมองกันและกันว่าใช่มันก็ไปด้วยกันได้
อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่คนคนหนึ่งมองอีกคนหนึ่งเป็นสเปคแต่คนคนนั้นไม่มองเราเป็นสเปคด้วย
อืม
ชีวิตเริ่มเป็นทุกข์แล้วล่ะครับ
อืมนะฮะ
จะบอกให้นะก๊อปปี้คนที่รักกันเนี่ย
โอ้ ครับ
คนรักมากกว่าเสียเปรียบเสมอ
คนที่รักมากกว่าเสียเปรียบเสมออา
เพราะคนที่รักมากกว่าจะพยายามเอาใจคนที่เขารัก
ครับ อืม
เรียนรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แต่คนที่รักน้อยกว่าจะไม่มีความพยายามขนาดนั้น
อืม
คบกันมาเป็นปี2ปี3ปีไม่เคยรู้เลยว่าอีกคนหนึ่งรักอะไรชอบอะไร
อืม
และไม่เคยมีความคิดเลยว่าจะต้องทำในสิ่งที่คนนั้นรักคนนั้นชอบ
ทำอะไรบ้างอาครับ
เพราะเขารักน้อย
ครับ
แต่คนที่รักมากจะพยายามทุกอย่าง
อืม
ที่จะเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ครับ ครับ
และจะพยายามทุกอย่างในการจะทำสิ่งที่เขาชอบ
อื
แล้วก็เสร็จแล้วพอเราทำสิ่งที่เขาชอบ แล้วเราไปคาดหวังว่าในเมื่อเราทำสิ่งที่เขาชอบให้กับเขา
เขาจะ
เขาก็น่าจะทำสิ่งที่เราชอบให้กับเราบ้าง
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ทำเพราะเขารักเราน้อยกว่าเรารักเขา
อืม อ
แล้วเราก็จะเป็นทุกข์
ื ม
เพราะเราไปฝากความสุขของเรา
ไว้กับ
ไว้กับเขาคนนั้นที่ไม่ได้รักเรามากกับที่เรารักเขา
นี่แหละนะครับนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อกันนะครับมีหน้าที่เกิดมาใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมามีหน้าที่อธิบายตัวตนกับใคร
ก็แปลว่าถ้าเกิดคนเขาไม่ชอบเรา เราไม่ต้องไปอธิบายว่าที่เราเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เพราะอย่างนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเออ
ก็เราเป็นของเรา <coughs> เราก็ใช้ชีวิตของเราไป
ก็ใช้ชีวิตไป ครับ
เขาพอใจก็อยู่ เขาไม่พอใจเขาก็ไป
อืม
เช่นเดียวกับเวลาเราไปคบใคร เราไม่ต้องไปบังคับใครให้เขาเป็นอะไรเพื่อเรา
ครับ อือฮึ
ถ้าเราอยู่กับเขาได้ก็อยู่ต่อไป ถ้าเราคบกับเขาไม่ได้ เพราะเรารู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
ก็เลิกคบ
นี่ไงนะครับนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะกับรายการสุภาษิตชีวิตงามครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับพี่อีทครับมาแหมวันนี้เราได้หลายเรื่องราวที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
คือคนเราเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้เป็นทุกข์จงหลีกหนี
ครับ อืม
อะไรก็ตามที่เป็นสุขนั้นเราก็ควรจะเข้าไปหาแต่ความสุขใดๆก็ตามไม่ควรจะไปพึ่งพาคนอื่น เราต้องสุขด้วยตัวเราเองเพราะการพึ่งพาคนอื่นนั้นเราไม่สามารถไปบังคับใครให้ทำตามใจที่เราต้องการได้และเมื่อเราไปหวังว่าเขาจะทำอะไรที่ทำให้เราเป็นสุขแล้วเขาไม่ทำเราจะเป็นทุกข์จงสุขได้ด้วยตนเองอย่าฝากความสุขของเราไว้กับการกระทำของใครทั้งสิ้นเพราะเราบังคับใครเขาไม่ได้
ครับผมนะครับนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราพูดคุยกันนะครับจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเรานะฮะเราจะมีความสุขอย่างไรเราจะทุกข์อย่างไรมันก็อยู่ที่ใจของเรานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการสุภาษิตชีวิตงามกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ